วู้ บ่ บ่ ป้า พี่น้อง อ้าย กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน หมากข้าวโพดกิกกี้เป็นจังไดพี่น้อง สิพอได้ขายได้ร้อย หมอยมันหยุบแล้ว หมอยหยุบ โอ้ เต็มค่ะ กะลิได้เขียว เต็มเต็ม เออ เนาะกี้เนาะ เต็มกะลี
สบายดีเด้อปะลุง
ไปไปย่างเลาะเบิ่ง พี่น้องเอ้ย หลังจากขุดคูหมากแตงให้กิกกี้แล้วนี่ ขุดคูหมากแตงแล้ว แล้วก็ย่างลงมาพี่น้อง ย่างลงมาเบิ่งหมากข้าวโพดลูกสาว ป๊าดโธ่ เฮ้ย ตัวได้มันห่างนะ พักใหญ่นะเฮ้ยเนาะ นี่น่ะ โอ้ย กี้เอ้ย กี้ บายเบิ่งกะจัก โอ้ อีกี้นี่ ปลูกหมากข้าวโพดยิงแขวบ่จักนี่ <laughs> สิเอาไปทอดไปผัดพี่น้อง อันนี้มัน นี่เฮ้ย มาบายมึงด้วยนี่นะ เฮ้ย เต็งว่ามันเป็นน่ะ โอ้ยเนาะ พี่น้อง ตัวมันถี่มันกะ เฮ้ย สองผักกะมีต้นหนึ่ง
มันก็ใหญ่ มันสมบูรณ์นะเด้
โอ้ย
ของกี้ผักมันก็ของเฮาที่นี่เนาะ
เออ เนาะ พี่น้องจ๋า เฮ้ย น้ำแห้งเลยได้ เฮ้ย ส่ำนี้พอขึ้นน้ำเลยได้ มันแบบว่าส่ำนี้พอดีเล็กได้นี่นะ จ้าอะ พี่น้องเอ้ย ท่วมหัวเลยพี่น้อง หมากข้าวโพดบาดหนาน้องได้ลูก เอ้า ต้นน่ะก็คือเป็นนั่นน่ะ เบิ่งไปเบิ่งก่อน
แม่ แม่ จะมา
บ้งได้กินนี่ลอย เป็นแนวนี้อันนี้ นี่น่ะ ไอ้หนุ่มเสือก็ลงมานำอีก
รักอยู่เนอะ มันงาม
บ่ให้มันกินน้ำกินในดอก เอา
อุ้ย แม่ แม่ หยดหน่อยนึง
เออ เออ แม่ถิ่มแล้วมองได้ นี่ พี่น้องจ้า สิเอาผักอันนี้มันไปทอดพี่น้องเอ้ย ไปทอดกะแซ่บ ผัดกะแซ่บ ผัดใส่หมูเนาะพี่น้องเนาะ นี่ แต่ว่าแม่น้องอเนยเพิ่นบ่ฮู้ เฮาบอกเพิ่น มีบ้งได้ลอยเอ้ย นี่น่ะ หั่นน่ะลอย
ตัวใหญ่มันกินมาได้มันกินตัวน้อย เอามา
แต่ว่าหน่วยเต็มผักอะไรพี่น้องเลย โอ้มากระโพดนี่ ปูนเฮือนหินพอดีเลยเลย อีก15มื้อเนาะ15มื้อพอดีเลย
บ่เป็นเด้อเอา
เป็นตาเอาเนาะ แต่ว่าผักก็บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย
เพราะเมื่อกี้มีแต่ต้นน้อยๆจะมีแต่เมื่อกี้เดี๋ยวแม่
ต้นน้อยๆแล้วหากของเฮาก็เป็นบ่เสมอกัน
ผู้ทางผู้คู่นะแม่มีแต่หมาใหญ่
พี่น้องจ๋า พี่น้อง สวนมะกะโพดจ้าพี่น้อง ท่วมหัวเลยพี่น้องเอ้ย ไปย่างย่างขึ้นขึ้น มันพอย้อนเลยได้เขียวเอ้ย เนาะ
จ้ามาเยอะสิจ้า แล้ว โอ้มาอุ้มน้องเปลี่ยนดู แข้งลายนั่นเหรอ
นี่บุญนี้นะท่าน
อุ้มไปดูก่อน
ย้อนฮักเอาตามมันเลยน่ะแน่ โพดมันเต็มที่มันต้องง่ายใหญ่ๆโพดมันเต็มที่
เอา
อันนี้ห้องแม่อเนยพี่น้องเอ้ย สามพักก็เลยสีเผยคะแนน
ดีครับ
สี่บ่ ของเต็งน่ะสองเนาะ
โอ้ยน้องหน่อยใหญ่พวกนั้น
เออ ว่ากันพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังบ่ทันได้ขาย <laughs> ไปย่าง
เก็บไปเลยค่ะ
เขาไม่เที่ยวนะแม่
มาดีน้อง
ป้ากระเพาะก็ขึ้นพ่อกระเพาะจัก พี่น้องเมื่อนี้หลังจาก ขุดคู่หมักแตง ไอ้กิกกี้แล้วก็ลงไปเบิ่งหมักกระโพดพี่น้องเอ้ยกระเพาะก็ขึ้นพ่อกระเพาะพี่น้อง กระเพาะก็ขึ้นอยู่วืดวืดอยู่เนาะตอนนี้ นี่ หากระคุดแล้วพี่น้องเอ้ยว่าสิปลูกหมักแตงว่าซั่น กิกกี้ว่าสิปลูกหมักแตง หมากกะโพด ก็ใกล้สิได้เก็บแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ประมาณ 15 มื้อหรือ 16 มื้อเนาะ ดังพื้นดังไฟ พี่น้องจ๋าหมูเอื้อยสนีนะพี่น้อง หลังจากกินอิ่มก็นอนอึ้งลึงอิงลิงพี่น้องเอ้ย เออ
จะนอนในปีหน้าปีหน้าก็ดีนี่ลงไปทำงาน
พี่น้องจ้าแม่นผู้ใดมานี่จ้า ดียิ้มเปื่อยๆ
แม่น้องแก้มบุ๋มบ่นี่
<laughs> สิบัดแล้ว
เป็นอะไร
<laughs> พอถามก็ได้สิบัดแล้วตอนนี้
มีชีวิต
หันใจพอแวบๆพี่น้องเอ
ก็เลยเพิ่นมาจอบ้เบิ่งว่า
ย
สาวบ้านป่าคือเงียบแท้สบาย
สบายดีเด้อพี่น้อง
กำลังกูบ่มานี่บ่ได้หูเลย
อืม
กะสิหูว่าขึ้นโลด เบิ่งคลิปเลย
<laughs> อิ๊ว
ว่าเพิ่นสิลงคลิปให้เบิ่งก็คือสิอีกหลายมื้ออยู่ดอก ความตั้งใจว่า
สิบัดซะก่อนแล้วเนาะ
ลงมื้อนั้นเลย จนว่าเออ
รอบนี้ขอให้โชคดีนะมันก็ว่าในสื่อคลิป
อืม
มันคงซะก่อนจังสิลงให้เบิ่งดอก
เออ
มาสิบ่ได้ไปหามาลายไป อย่ามาซื้อไข่อย่ามาเฮ็ด
โอ้ยชูห่วงตะนี้ไปอีกแล้ว
ตอนมึงไปนะมึงไปจากมือกับตอนนี้
12
มึงไปอยู่ไส
ฮะตกใจเด้
อยู่บ้าน เขาอยู่งานบ้าน
น้องของไอ้เน่อยู่พี่น้องเอ้ยเฮาซื้อมากอะ ของก็สิดอกพี่น้องแต่ว่าแพงพี่น้องอิหยังก็แพงทุกอย่างแพงหมด พี่น้องเอ้ย ลูกซีนก็ลูกซีนจักโล10โลบ่แม่น้องแก้มบุ๋มสิเตรียมไปขายบุญบ้านนาหอยปังเด้อพี่น้องเด้อ เอาบ่หลายดอก ปลาแดกเฮาก็เด้นี่ <coughs> สิลองเบิ่งเขาเจ้าว่าแซ่บปลาแดกอันนี้จะมาตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย ลืมให้แม่อันเนยไปซื้อบักหุ่งหายแล้ว ลืมคักลืมแหน่เลยพี่น้อง แต่ว่าของขายก็ ตำนี่เลยพี่น้องเอ้ย ตีนไก่นี่ก็2 โลแม่น้องแก้มบุ๋มเอาอย่างละน้อยก็ยังเบิด โอ้เบิดหลายเด้อเบิด สมมติว่าไข่ลูกนี่ก็แพงเด้อพี่น้องแต่100,000ปลาย แต่1 200ปลายกว่าบาทเนาะ มีแต่แนวแพงๆเย้มบ่ได้พี่น้องแม่น้องแก้มบุ๋มก็เฮ็ดไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยตามมีตามเกิด คันอยู่ซื่อๆก็จักสิหาหยัง บ่จักลายสิหาเมื่อวานนี่ก็ ไปขุดคุ้มหมักแตงให้ลูกเนาะกิกกี้เห็นแม่เคี้ยวปลูกแม่อเนยนั่นแหละ แต่ว่าลูกนะห้องแม่เคี้ยว เห็นแม่เคี้ยวปลูกอยู่บ่ได้พี่น้อง ให้แม่ไปขุดให้ ดินก็แข็งแข็ง เฮาก็ไปขุด ซอยกันกับลูกหั้นนะพี่น้อง เฮ็ดไปวันๆเนาะชีวิตคนเฮาจักสิหาหยัง <coughs> เมื่อยพี่น้องเอ้ยลงคลิปบ่ท่วงบ่ทันก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ แม่น้องแก้มบุ๋มก็ได้มื้อลงสวยลงเช้าเนาะ มื้อนี้ก็สวยเลยยังบ่ได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ย อันไปขายของมื้อน่ะก็กล่องโฟมกับปิวออกพี่น้องเอ้ยจะแม่นสะอาดเฮา ปิวออกจักสิเหียไสสิได้ซื้อใหม่อีกกล่องโฟมก็ได้ ไปกับกิกกี้มื้อน่ะก็เนาะ อันนี้คือลูกซีนแล้วก็ซีอาหารพี่น้องเอ้ย เอาเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี